Mark Tuan ปล่อยโซโล่อัลบั้มชุดแรก The Other Side พร้อม MV เพลงใหม่ Far Away เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาหนุ่ม Mark Tuan หนึ่งในสมาชิกวง GOT7 ได้ปล่อยอัลบั้มเดี่ยวชุดแรกของเขาอย่าง The Other Side ออกมาให้แฟนๆ ได้ฟังกัน นี่คืออัลบั้มที่เผยตัวตนอีกด้านของหนุ่มมาร์คผ่านแต่ละบทเพลง ซึ่งสะท้อนความผิดหวังและเปล่าเปลี่ยวเวลาที่เขาต้องเผชิญกับความยากลำบาก โดยมาร์คร่วมเขียนทั้ง 20 เพลงในอัลบั้ม ซึ่งนับรวมซิงเกิลที่เขาทยอยปล่อยออกมาชิมลางก่อนหน้านี้ 5 เพลงเข้าไปด้วยอย่าง Last Breath My Life Save Me Lonely และ I Miss You So Much นอกจากอัลบั้มเขายังปล่อย MV เพลงใหม่อย่าง Far Away ออกมาให้แฟนๆ ได้ชมกันในวันเดียวกัน โดยเพลงพูดถึงความเจ็บปวดของคนที่พยายาม move on จากความสัมพันธ์อันเลวร้าย ผ่านเนื้อร้องและทำนองกีตาร์แสนเศร้า สามารถชม MV และฟังอัลบั้มเต็มของมาร์คได้แล้วทาง YouTube และตาม Music Streaming Platform ค่ะ นิทานสุดคลาสสิก Pinocchio กลับมาในรูปแบบภาพยนตร์ นิทานวัยเด็กสุดคลาสสิก Pinocchio กลับมาอีกครั้งในรูปแบบภาพยนตร์ Live Action ผสมผสานงาน CG สุดอลังการ กำกับโดยโรเบิร์ต เซเมคิสหนึ่งในผู้กำกับแถวหน้าเจ้าของผลงานดังอย่างหนังไซไฟไตรภาค Back to the Future และหนังรางวัล Forrest Gump Pinocchio เวอร์ชันนี้คือหนังรีเมคของแอนิเมชันปี 1940 ที่เล่าเรื่องราวของเด็กชายหุ่นไม้ Pinocchio ที่เราคุ้นเคย ตั้งแต่ที่เขาถูกทำให้มีชีวิตขึ้นมา ไปจนถึงการผจญภัยสุดอันตรายที่เขาต้องเผชิญ หนังได้นักแสดงดังทอมแฮงค์สมารับบทคุณตาช่างไม้ผู้ประดิษฐ์ Pinocchio พร้อมซินเธีย เอริโวในบทนางฟ้าที่เสกให้ Pinocchio มีชีวิต และได้ลุคเอเวนส์ที่มาในรูปลักษณ์แปลกตา กับบทเจ้าของเกาะ Pleasure Island สุดร้ายกาจโดยหนังจะลงฉายทาง Disney Plus ในวันที่ 8 กันยายนนี้ค่ะ Warner Brothers ประกาศเลื่อนฉายหนังภาคต่อ Shazam และ Aquaman แผนธุรกิจใหม่ของ Warner Brothers Discovery ยังส่งผลกระทบกับหนังในค่ายอย่างต่อเนื่อง เพราะล่าสุดหนังภาคต่ออย่าง Shazam Fury of the Gods และ Aquaman and the Lost Kingdom ได้ถูกเลื่อนวันฉายให้ไกลออกไปอีก เดิมที่ Shazam Fury of the Gods มีกำหนดฉายในโรงภาพยนตร์เดือนธันวาคมปีนี้ แต่ถูกเลื่อนฉายไปเป็นเดือนมีนาคมปีหน้า แทนที่ Aquaman and the Lost Kingdom ที่ตอนนี้ถูกเลื่อนไปฉายเดือนธันวาคมปีหน้าแล้ว แม้จะเป็นข่าวร้ายของแฟนๆ แต่กลับเป็นโอกาสดีของสองผู้กำกับ โดยเดวิด เอฟ แซนเบิร์กผู้กำกับ Shazam ได้โพสต์ Twitter ว่าเขาเข้าใจการเลื่อนฉายหนัง เพราะธันวาคมนี้มีหนังภาคต่ออย่าง Avatar The Way of Water ฉายด้วย จึงเป็นเรื่องดีที่เลื่อน Shazam ออกไป เพราะหนังฟอร์มยักษ์ทั้งสองเรื่องจะได้ไม่แย่งโรงกันฉาย ส่วนผู้กำกับ Aquaman อย่างเจมส์วานก็ได้โพสต์รูป artwork บางส่วนจากหนัง พร้อมบอกว่าจะใช้เวลาที่ได้มาเพิ่มเพื่อเนรมิต artwork เหล่านี้สู่จอภาพยนตร์ให้ออกมาดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ และนี่คือทั้งหมดของกระแสบันเทิงโลกนะคะ กลับมาพบกับน้ำได้ใหม่เวลาเดิม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สามารถรับชมรายการย้อนหลังและติดตามข่าวสารได้หลากหลายช่องทางโซเชียลมีเดียของ MONO29 ค่ะ